มาได้
ลองมาเด้
ไม่เป็นไร
เอานะครับอย่าซ้อนกันครับอย่าซ้อนกัน
มีโชว์มีโชว์มีโชว์
นะครับ
เอาหลังไว้อีก
โลกโซเชียลมันแรง
ลองครับ แล้วก็ขออนุญาตครับลองมาก็ดีครับขอเพิ่มที่เลี้ยงครับ
เดี๋ยวจ่ายให้มัน
เลี้ยง240ใช้ซะโอ้โห
นะครับ กล้องไหน
นี่ก็เฮ้ยตรงนี้ดิตรงกลางนี่เฮ้ย รู้มุมกล้องเลยดิ
สีอะไรครับเนี่ย ส้ม
สีส้ม
สีส้มครับ สีส้มครับครับนะครับวันนี้นะครับ ครู นะครับ จะมาไอ้
มาท้า
อะไรนะ
ท้าไอบักเก็ต
มาท้า นะครับจะมาท้าทุกคนเลย แน่เปล่า แน่ไหม
เนี่ย
เราจะมา
ไอ
ไอ้บักเก็ต
บักเก็ตกัน
เราจะมาไอ้บักเก็ตกันเดี๋ยวนี้นะครับผมจะขอท้า ท่านรองสมรักครับ
ทุกคนด้วยทุกคนด้วย
รวมถึง นักศึกษา อบรมภาวะผู้นำรุ่นที่13ทุกคน
ตบมือ ABC ด้วย เอาตบมือ ABC ครับหนึ่งชุด2 แผ่น2 แผ่นเอาตบมือ ABC
เฮ้ยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยโอ้โห 1 2 3
ชี้กล้องชี้กล้องชี้กล้องเลย
เอาเตรียมตัว
ชี้กล้องนี่
เอา
เฮ้ยแล้วเอากางเกงมากี่ตัวเนี่ย
เอาเลยเจอกันครับ
เฮ้ย
ใครได้จริงมาเจอกัน
นับพร้อมกัน
นู่นชี้กล้องชี้กล้องด้วย
แน่ พรุ่งนี้อาจารย์ชัยวัฒน์ลาวันนึง
เจอกันครับนักศึกษาภาวะผู้นำรุ่นที่13ครับ
ไม่กิน